สวัสดีครับวันนี้ผมมารีวิวเครื่องดูดฝุ่น Jimmy นะครับราคาสั่งมาจากใน Shopee ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ใดทั้งสิ้นนะครับ สองพัน กว่าบาทนะครับหลายๆคนนะครับเรานอนโซฟาผ้าโซฟาอะไรเนี่ยเราไม่รู้เลยเรานอนทุกวันเนี่ยมันมีไรฝุ่นหรือเปล่าไรฝุ่นที่แท้จริงมันไม่ใช่ฝุ่นที่เอาเครื่องดูดฝุ่นแล้วหายนะครับมันต้องใช้เครื่องดูดไรฝุ่นอันนี้ผมดูดไปแล้วส่วนนึง ลองดูฮะ เห็นไหมฮะแค่โซฟาตัวเดียวนะไม่ใช่ทั้งเซ็ตนะฮะแค่นี้เอง ตัวเดียวเนี่ยตัวนอนเนี่ยนะครับผมนอนทุกวันเนี่ยลองดูดิลองดูฝุ่น นะครับบ้านสะอาดแค่ไหนก็ก็มีครับอ่าเดี๋ยวผมดูต่อนะครับ กดกดปุ่มง่ายๆครับสายมันให้มาสิบเมตรเราก็ต่อกับไฟบ้านปกติต่อปลั๊กสามตาปกติโหมดมันมีให้หมดประมาณ สามสี่ โหมดนะครับเครื่องก็หนักพอสมควรนะแต่ถ้าเราวางทาบอย่างนี้มันก็ ทุ่นแรงได้พอสมควรนะครับผมอ่าเดี๋ยวลองให้ดูนะครับกดปุ่มทีเดียวครับ เมื่อสักครู่นี้ผมปั่นให้ดูฮะ ดูเศษฝุ่นนะผมย้ำอีกรอบนึงนะ อันนี้แค่โซฟาตัวเดียวนะครับเดี๋ยวผมลองเอาออกมาให้ดู นี่ครับ ดูฝุ่นครับ เราไม่รู้เลยว่าที่นอนที่เรานอนอยู่ทุกวันเนี่ย นะครับมันมีฝุ่นเยอะขนาดไหนนะครับ อ่ะเราก็ใส่เข้าไปปั๊บจบ ทีนี้การกดเนี่ยลองดูนะมันจะมีสามโหมดตรงนี้ นะครับแต่โหมดเนี้ยดีที่สุดโหมดนี้คือดีที่สุด นะครับ แล้วก็กดโหมด ประมาณนี้ นะครับ ดังนั้นแล้วอย่ามองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้สำคัญนะครับอ่าไรฝุ่นเนี่ยทำให้เราเป็นภูมิแพ้ได้หรือว่าหลังพื้นผิวผิวของเราอาจจะ มันมีรูขุมขนอยู่แล้วนะครับดังนั้นแล้วมันจะได้แบบไม่สกปรกนะครับถือว่า ตอบโจทย์แน่นอนนะครับแต่ว่าราคา สี่ห้าร้อย อันเนี้ยผมไม่รู้แต่ว่าราคา สองพัน กว่ามันก็ดูดแรงจริงนะครับด้วยกำลังมอเตอร์เนี่ยเจ็ดร้อยวัตต์เลยนะครับสำหรับตัว Jimmy ตัวนี้อ่ะโอเคครับเป็นสิ่งที่ แม่บ้านควรจะมีครับขอบคุณครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับผม